เออเด้อเด้อเด้อ แล้วมันขืนคือมันขืนมันขืนมึงมันขืน
อะไร
มันขืน
มันขืนคืออะไร ไอสัตว์ไม่พูดให้จบเนาะอุ๊ยขอโทษ
มึง
หืม ว่า
กูหิวส้ม
หิวส้มเหี้ยเลย
เอามาวางกูไปหาส้มก็ไม่มีกิน
ส้มหนา
กูหิวมึง
อะไร
กูหิวตั้งแต่วันที่วันเกิดน้องอะ
I need consumables.
วันเกิดตั้นอะ
ไหนคนจะตันน่ะ
เออกูยังไม่ได้กิน
ไอ้สัตว์ ก็มีหากิน
ก็กูไปหาแล้วมันไม่มี
กล่องสีน้ำตาลลูกสีแดง
I got supplies.
สีแดงเหรอ ไอ้ขับสะไซอะไรวะ
ไอ้ครับสปาย
อะครับ เอ้าใครยิงอะไร ไอ้ขับสปาย
Watch out!
อุ้ยมึงมันยิงเขามันยิงเขายิงตรงไหนไม่รู้ไอ้หมา
คนอะ เธอยิงเพื่อนเราเหรอ
คนอื่นเขาไม่มีเลย
ใครยิงอะไรอะ
พี่เขายิง
แล้วจะดูยังไงว่ามีคนยิง โอ้เราก็
เรามันก็ชื่อว่าดาวไง แล้วเขายิงตรงไหนวะ ก็จะเก่งพวกเราวะ
ไม่รู้ เอาเล็งยังไงให้โดนตัวมันก่อนอะ
บวกหนึ่ง มันแต่กูเห็นอุ้ยนี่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 
I need consumables.
ปี้มึงอยู่ไหนวะ
ตาย
มึงยิงคนเหรอ
เออกูยิงคนให้กูยิงควายไม่ดอก
ตายยัง <laughs> สลบยัง
ตายแล้ว อุ๊ย โดนยิง
โอ้ ทางไหนวะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น165
165
170ประมาณนั้นแหละ
อืม มึงมียาปะ
เอาเหรอ
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
โอ้แม่
ไหนวะ
ว่ากูปิดการแจ้งเตือนแล้วนะแม่มยังอะไรอีกเนี่ย
มึงกูไม่เห็นมันอ่ะ
มึงโดนยิงเหรอ
อืม
มึงมาหลบฝั่งกู
มึงกว่าจะเก่ง เออกูเห็นละ มึงแต่กูไม่เห็นตัวมัน มันอยู่ไหนวะ มึงกูได้ยินแต่เสียงปืนอะแต่กูไม่เห็นตัวน่ะ
มันหมอบอยู่หรือเปล่า
Help! Help!
Help
Help!
เธอ
Watch out! Watch out!
ว่าจะ มึง
อุ้ย อุ้ยมึงกูกดทีมันกดค้างไม่ได้ตายิงให้หน่อย ยิงให้หน่อย มันจะซ้ำกู
มึงกูโง่
มึงตาย
มึงกูโง่
เออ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 
ขอส่ง ขอสู้
แม่ไม่ค่อยเป็นภาระเท่าไหร่หรอก จริงๆ
แซนซี
ยังไงกูก็ต้องมีชีวิตรอดกูรู้ว่าพี่เขารักกูพอ นี่แหละ
กูไงกูไงกูรักมึงไงกูไม่ชุบ ยังไงวะเออมึงยิงไงให้โดนตัว
มันตายแล้วเหรอ
เออ
อ๋อโอเคกูสายย่องมาไอ้เหี้ย ขโมยขโมยทุกอย่างที่
เธอ โอเค มันเปลี่ยนไปดูคนยังไงอ่ะ
มึงกดตรงชื่อ
มันเปลี่ยนได้ไหม
ได้
เปลี่ยนตรงไหนวะ เทพจุติ
อืม
วะ
เออทำไมมันเห็นถึงขึ้นแบบนั้นล่ะ
Help!
มึง
อ้าวเธอชอบฉันมันอะ เธอเราชอบเสียงเงี้ยอ้าว
มึง
Let's go!
พี่เขาไม่คุยกับเรา
อะไร
พี่เขาไม่คุยกับเรา งอนไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
Let's go!
มางอนเอ้ยกระบอกเต็ม
Let's go ช่วยด้วย
Form up on me.
กูโดนยิงอีกแล้วตรงไหนวะ โอเค ตายแล้ว เขาก็เก่งเกินไป
รวมทีมแล้วมาหาเธอมีอยู่สองคน
Form up on me.
เออ เขามีแค่สองคนนั่นแหละ มึงรักกูโพดไงตอน
เอาปุ่มก่อนฮะ
Let's go.
มึงรักกูแรงนะกูเลยแบบ
Let's go
The car.
เมื่อเขาไม่พูดเขาเป็นอะไร เขาร้องไห้อยู่เนี่ยเลย
เขารำคาญ จบไหม
มึงดูดิมึงดูดิแบบ เหมือนพี่ขับรถไปส่งน้องซื้อขนมมามึงน้องเอิดคางอะมึงดูดิ
อะไรนะ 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 พูดใหม่สิ
อย่ามาบูลลี่ อย่ามาบูลลี่นะ
น้องอะไรนะ
อย่ามาบูลลี่ได้ไหม
เออคน เธอมันต้องร้องเพลงนี้นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เราจะไม่วูบาม มึงอุ้ย จบพี่เขาอุ้ย พี่เขายิงอยู่ตรงไหน
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ตาย แค่นั้นแหละพี่เขายิงตายไปแล้ว
ไอเรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใครเธอเขามอบเพลงนี้ให้เธอสองคน
สารยามาคนร้อง
เธอ scope อะมันใส่ไงมันใส่ก็กับปืนกันไหนก็ได้เหรอ
พื้นที่มันเล่งได้จริง
กูอยู่เฉยๆอะกูไปช่วยมึงไง
มึงจะตาย
กูนั่ง ทำไม
มันจะซ้ำกูเมื่อกี้มันจะซ้ำกูไหมเมื่อกี้มันจะซ้ำ
มือหัวสำนึก เธอคนฟิล์มคนฟิล์ม
กูเขาขอโทษ
ให้มันตายซะอุ้ยเธอ
มึง
เธอสมมติว่าข่วงเป็นระเบิดล่ะ
มึงอย่างนั้นเขาก็ปาสโมกชุบกูแหละ
มึงถ้าเป็นกูนะกูจะปาระเบิดแล้วก็ไปชุบมึง
ตานตายยกทีมนี่บอก
กูอาจจะปาผิดไง
อุ้ยมึงแต่มันอยู่ตรงไหนอ่ะกูมองไม่เห็นอ่ะกูไม่รู้อ่ะ
มึงมันยิงเป็นจังหวะเพลงเลย
ไอ้ปอนเขาเล่นแล้วเขาตายหมอก
ก็เมื่อก่อน เล่นกับใครเล่นกับพี่รู้นี่แหละ เล่นวันเดียวพอ
อุ้ยเธอเขาเห็นคนแล้ว
งง ฮะ
อ๋ออ๋อ
ตายแล้ว
ไม่
มันหมอบ อันนี้คือ scope สี่เหรอ ใช่ไหมเขาเรียกโอ้ยมึง
เนี่ย
scope สี่ว่ะ
มันปาสโมก
ฮะ
เธอทำไมแบบ ทำไมมันไม่มีไอวอลบ้างวะในเกมเนี่ย
มีต้นไม้เยอะหรอไงเมียวอไปไหม
มึง Free Fire ก็มีต้นไม้
มันมีสโมกไงมั้ง
มีสโมกเราไปยิงไม่โดนเหรอ
เธอระวัง เอาแบบพุ่มไม้มันสามารถลบได้ไง หรือเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกัน
เออ แม่งกูชอบตี Free Fire น่ะไอ้เหี้ยกู
Help!
เจอเพื่อน
เขาติดอันนี้เว้ยเขาติดเกมอันเนี่ย ทำซูชิอ่ะฟิล์ม
เฮ้ยเราชนะเราเหรอเอาเหรอ
ฟิล์มเขาติดเกมทำซูชิอ่ะ
ชูชิอะไรคือชูชิ
ซูชิไง เกมทำอาหารไงเธอ
เธอ เขาอยากยิงตัวสุดท้ายเขาขอยิงได้ไหม เขาขอยิงได้ไหม
ไม่ต้องให้ มันยิงไม่ต้องให้มันยิง
Excellent work.
เขาขอยิงได้ไหมพี่
ให้มันตาย
มึงก็หาคนไม่เจอ
นี่ไงอยู่ข้างบนป้อม
เหรอ
นี่ไงอยู่ก็พุ่มยาไงเขายังมองเห็นเลยฟิล์ม
ตอเหล เฮ้ยตอเหลอุ้ยไม่เห็นแล้วเขายิงไม่โดน อุ้ยเขายิงไม่โดนแค่นั้นแหละเขายิงไม่โดนแค่นั้นเลย
ฉันไม่ต้องการใคร
นี่มดอุ้ยพี่โตได้ทีหนึ่งแล้วเนี่ย อุ้ยเธอเขาปวดคอเหรอ
เฮจาริเฮจาริก็มาดิฮู เธออะไรแบบ นะชนะละ
เย้ แม่งกว่าจะได้ ชนะแม่งนานแสนนาน
เธอขำรูปโปรไฟล์
เดี๋ยวแม่เลยนะ
อะไร
เขาปวดคอ